Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเรานะคะ กับกลุ่ม
มนุษย์
มนุษย์จิ๋ว Grand Nature ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันที่ไหนคะเนี่ยแพร
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่บ้านขุนสมุทรจีนค่ะ ที่นี่แหละค่ะที่เราจะพาท่านผู้ชมไปดูการปลูกป่าชายเลนกันนะคะ
ค่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปปลูกป่าชายเลนเนี่ย เราจะต้องไปทำความรู้จักกับผู้ใหญ่สมรก่อนนะคะ ให้ท่านเนี่ยได้แนะนำเกี่ยวกับความเป็นมาแล้วก็สถานที่แห่งนี้กัน ไปกันเลยปะ
ไปเลย
Audio Jungle. Audio Jungle.
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณหน้าบ้านของผู้ใหญ่สมรกันแล้วนะคะ
อ้าวรู้ได้ไงคะว่าเป็นบ้านผู้ใหญ่ค่ะ
อ้าวก็นี่ไงป้าย
อ๋อ งั้นเพื่อนๆเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่เลยเลยค่ะ
ปะ
Audio Jungle.
นะคะแล้วก็มาพบกับ ผู้ใหญ่สมรเข่งสมุทรกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะหนูอยากทราบถึงความเป็นมาของหมู่บ้านนี้อะค่ะว่าทำไมถึงมาตั้งอยู่แถวนี้หรือก็ ประวัติความเป็นมามันเป็นยังไงคะ
สมัยก่อนไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอก สมัยก่อนเนี่ยจะต้องออกไปจากนี่ประมาณ 4-5 กิโล ตรงเนี้ยเข้ามาเนี่ยร้องไห้อะเป็นเด็กอะเข้ามานะยุงกัดโอ้ยไกลมาก แล้วต้องข้างหลังเนี่ยเขาเป็นนาเกลือข้างๆเนี่ยก็เป็นนาเกลือ ส่วนนากุ้งเนี่ยเขาก็มีเหมือนเดิมอย่างเงี้ย เสร็จจากนากุ้งก็จะเป็นชุมชน จากชุมชนแล้วเขาจะทิ้งที่ไว้อีกประมาณกิโล2กิโล ถึงจะถึงชายทะเล ไม่ใช่ว่าเขามาปลูกชายทะเลเด่งหรือว่าเขามาสร้างวัดสร้างบ้านเรือนอยู่ใกล้ๆทะเลไม่ใช่เขาสร้างไว้ท้ายหมู่บ้าน
ค่ะแล้วการที่เรามาทำกิจกรรมปลูกป่ากันวันนี้เนี่ยเราจะต้องไปปลูกป่าบริเวณแถวไหนคะหรือยังไง
อ๋อจะเป็นแปลงใหม่ แปลงเฉลิมพระเกียรติของในหลวง แปลงเนี้ยเราเต็มไปแล้วนะคะ 20 กว่าถึง 30 ไร่ ก็ ขอบใจนะพวกเธอน่ะมีจิตสำนึก นอกจากจะดูแลสิ่งแวดล้อมแล้ว เธอยังลงมาพัฒนามาฟื้นฟูอันนี้ยิ่งใหญ่นะ ลงมาช่วยกันพัฒนาและฟื้นฟูด้วยตนเองนะคะ แปลงนี้เราเต็มไปแล้วนะคะ เราก็มีแปลงใหม่ คือ เราทำเนี่ยเพื่อรักษาผืนแผ่นดินที่เหลืออยู่นะคะ เราก็ได้ประสบการณ์นะคะว่าต่อสู้มาเนี่ยไม่มีใครช่วยเราก็ต้องช่วยตัวเองนะคะ ป่าเนี่ยมันยึดดินอุ้มน้ำนะคะ แต่ว่าถ้าปลูกป่าเปล่าๆมันก็ไม่อยู่ อันนี้เราก็มีไม้มีหินนะคะ มาบรรเทาหรือมากั้นเป็นหน้าด่าน พอขึ้นมาเนี่ยมันจะมาตีต้นไม้เราหลุดหมดเนี่ยเราก็มันมีกำบังซะก่อนนะคะแปลงเนี่ย
คลื่นจากทะเลอะคะ
ขึ้นจากทะเลตรงนี้มีความรุนแรงลูกแล้วปลูกเดินออกเนี่ยปลูกลำบาก แต่เราก็ทำเราก็ประสบความสำเร็จไปบางส่วน แต่ในอนาคตเนี่ยเราก็ยังรอเขื่อนถาวร แต่กว่ารัฐจะมาช่วยเนี่ยพวกเราก็ต้องช่วยกันทำเนี่ยแหละก็ได้กำลังจากพวกหนูเนี่ยพวกหนูในอนาคตหนูก็ต้องไปพัฒนาประเทศชาตินะคะ วันนี้ป้าดีใจนะคะที่เธอมาทำสิ่งดีๆให้กับชุมชนของเรานะคะสำคัญมากเลยนะคะ เราเคยเห็นในหลวงพระองค์ท่านนะเมื่อหลายปีก่อนท่านทรงปลูกป่าไปไหนท่านก็ปลูกป่า ถามว่าท่านปลูกป่าทำไม พอโลกร้อนปุ๊บเรารู้ทันทีด้วยว่าพระองค์ปลูกป่าเพื่ออะไร ท่านเหมือนจะรู้ว่าลูกหลานท่านจะลำบากในอนาคต ตอนนี้เราก็มาทำตามพระองค์ท่านไม่สาย ทำยังไงก็ไม่สาย
ยังไงเราก็ ขอขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูลดีๆ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
และก็ความรู้ที่เราได้วันนี้ค่ะยังไงวันนี้เราก็ไปปลูกป่ากันดีกว่าค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณที่ปลูกป่าชายเลนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามนายเอนะคะ ว่าเราจะต้องใช้อุปกรณ์หรือใช้อะไรในการที่เราจะลงไปปลูกป่าชายเลนแปลงนี้กันค่ะ มา
Audio Jungle.
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เรา
ค่ะจะมาสอบถามว่าการที่เราจะลงไปปลูกป่าชายเลนเนี่ย
มาปลูก
เราต้องเตรียมอุปกรณ์หรือว่าเตรียมอะไรในการที่เราจะลงไปปลูกมั้งคะ
ไม่ต้องครับที่นี่ไม่ต้องแต่ว่าเราต้องอาศัย เชี่ยวชาญในการเดินในริมเลนนะครับเพราะว่าถ้าเราเดินไม่เป็นเนี่ย
อ๋อค่ะ
เราจะจม
โอ
ไปลึก้มาก
ค่ะ
แล้วก็ เรามาปลูกป่าชายเลนกันเนี่ยเรามาปลูกป่าชายเลนเพื่ออะไร
เราจะมา อนุรักษ์แล้วก็กั้นเขาเรียกว่าอะไรเป็นหน้า
ป้องกันการกัดเซาะ
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่า
เรากินอาหารทะเลไหม
กินค่ะ
เรารู้ไหมว่าเราปลูกป่าชายเลนเนี่ยเพื่อสร้างแหล่งอาหารทะเลด้วย
อืม
สร้างแหล่งอาหารให้คนไทย 70% ของประเทศไทย
อืม
เพราะอาหารทะเลมาจากแพลงก์ตอน
ใช่
นะครับ
นี่
หาดเลนเป็นตัวสะสมแพลงก์ตอนนะครับ
อืมนี่เราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์นะคะ
เดี๋ยวเราลงไปปลูกนะครับเราก็จมไปประมาณเท่านี้
ค่ะ
แล้วห่างกันประมาณ1ฟุตต่อ1ต้น
ค่ะ
เห็นถูกไหมครับ
อันนี้คืออะไรคะ
เขาเรียกกงกลางใบใหญ่
ค่ะ กงกลางใบใหญ่
อันนี้ที่เราเห็นตุ่มๆเนี่ยคือรากกงกลางใบใหญ่เนี่ยจะมีรากออกจากกลางลำต้นคล้ายๆสุ่มกระโปรงผู้หญิงหรือสุ่มไก่
อ๋อ
เขาเรียกไม้ค้ำยัน
พอ อ๋อ นี่ใช่ไหมคะ มันจะออกมาทำตาม่ปุ่ม
ใช เป็นรากออกมาเขาเรียกไม้ค้ำยัน
ตามราก ค่ะ ค่ะ โอเค นั้นเดี๋ยวเราลงไปปลูกป่ากันเลยดีกว่าค่ะ
ลงไปเลยห่างหนึ่ง
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ค่ะ ตอนนี้เราก็ปลูกป่าชายเลนกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของเพื่อนๆแต่ละคนในกลุ่มนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ ที่วันนี้เราได้มาปลูกป่าชายเลนกันบีบี
สนุกดีค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาปลูกป่ากันเยอะๆนะคะ
ค่ะ ก็รักษาธรรมชาติกันนะคะ มาเที่ยวกันที่นี่ก็ได้ค่ะ
สนุกดีค่ะ แล้วก็บรรยากาศดี
มากันเยอะๆนะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าตัวเองดูเป็นคนดีขึ้นนะคะ ที่หลังจากที่ได้มาปลูกป่าค่ะ
สนุกดีค่ะ น้ำเค็มด้วย อยากมาอีก
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณน้าเอ๊ะนะคะ ที่มาเป็นวิทยากรให้เราวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่วันนี้มาแนะนำการปลูกป่าชายเลนให้เราทุกคนได้รู้นะคะ ร้อนค่ะแต่สนุกสนุกดีค่ะค่ะ
เราต้องภูมิใจเรามาปลูกป่าชายเลนเนี่ยเราไม่ได้มาป้องกันการกัดเซาะอย่างเดียวหนึ่งเรามาสร้างแหล่งอาหารคนไทย 80% ของประเทศไทยด้วย
ค่ะ เราจะมีกุ้งหอยปูปลากินกันอย่างอิ่มหนำสำราญนะคะมาช่วยปลูกป่าชายเลนกันเยอะๆนะคะโอเคเอ้ยพวกเราแก๊งอะไรแก๊งอะไรแก๊งมนุษย์จิ๋ว
แก
Grand Nature แล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
สุด
ป่าชายเลนถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญยิ่ง มีประโยชน์ ช่วยกรองสารพิษก่อนลงสู่ทะเล ช่วยป้องกันการกัดเซาะของชายฝั่ง ช่วยเพิ่มออกซิเจน และยังก่อให้เกิดระบบนิเวศที่สมบูรณ์ จึงสำคัญที่เราต้องช่วยกันอนุรักษ์ ธรรมชาติที่งดงามสร้างได้ด้วยมือเรา คุณล่ะพร้อมหรือยังที่จะช่วยสร้าง ฟื้นฟู และรักษาสิ่งแวดล้อมให้อยู่คู่ประเทศของเราสืบไป
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.